ห่วยได้หยังล่ะครูบ่ามื้อเนี่ย
ตำเส้นเล็กไข่เยี่ยวม้าเหรอ
ส้มตำเส้นเล็กไข่เยี่ยวม้า
แม่น
ห่วยแม่งไหนมาซื้อเมนูคือมาเหย้าไปหนาเด้อซุมื้อ
จังว่านี่แหละ
อ่ะอันนี้เป็น เพิ่นเฮ็ดมาให้แล้วเนาะเนี่ยเนาะ
แม่น
นี่เป็นเส้นเล็กที่ลวกไว้แล้ว
อืม
อ่ะลองมึงดูครูบา เข่งเป็นเข่งนี่มื้อนะ อืม
อืม
บรรยากาศ ยามเที่ยงอีกแล้วเนาะ
แม่นเที่ยง
เที่ยงของวันอย่างมื้อนะ
มื้อนี้วันพฤหัส
พฤหัสเอา โอ้โหเส้นกับเส้นก๋วยเตี๋ยวดีๆนี่ละ
อืม
อืมแล้วมาใส่กับตำบักหุ่ง
แม่น
อ๋อ โอ้โหวัดซิกเป็นซิกเนาะครูบามื้อนี้
มันต้องซิกเด้เฮ็ดเวียกเด้ ยังมื้อสวยนี่มาพ่อรถซิกซุมื้อยังมื้อสวย
แต่ตื่นขึ้นยังซิกเลย
อืม
เอา โหดเลยบ่ครูบา
เออ
เอาลองมึงดู อืม ปาดทุ เข่งเป็นเข่งวะ
เดี๋ยว
เอา
แยกส่วนก่อน
อ่ะ
โอ้
เป็นยังไงครูบา
ห้องนั้น <laughs> นั้นแย่แล้วห้องกินเขา
บ่อันนี้อันนี้กินเขามาแน่อีกเลยดิเนาะมาฮอดโอ้ยบ่ไหวดอกไอ้ว่านั่นข่อยใส่ก็นั่นใส่กับอหย่างล้วนหมูเนาะ
แม่น อืมล้วนหมูกับ
ล้วนหมูกับข้าวปุ้น
เออ
เอา
ยังพอดี
ไข่เยี่ยวมาใส่บัตรนี่ละเส้นเล็กไข่เยี่ยวมาอืม ลองมึงดู โอ้ยคืนบ่เนาะเอา เป็นจังได
โอ้ไข่เยี่ยวม้าแล้ว บ่เป็นไข่เป็ดดิ
เขาไข่หยังมาเฮ็ดเหรอ
ข่อยคิดว่าไข่เป็ดนะ
ไข่เป็ด
อืม
บ่แม่นดอกคูบ่าไข่ไก่นั่นล่ะ เนาะ มันก็เป็นตะเกียยากแท้บุล่ะ
โอ้มันสิหลุดมันสิหลุด
หึ
มันก็เป็นสีนี่ไว้
เอ้าก็ยังว่าไข่เยี่ยวม้า <laughs> อันไข่เค็มก็อีกอันนึงตัวเนาะแต่ว่าไข่ซิกนี่ซ้ำนี่บ่ให้ถามเนี่ยบาดมัน
โอ้ดูบ่ใหญ่กว่านี้เลย
ฮะ
ใหญ่กว่านี้
โอ้ยมันบ่ใหญ่โพดบ่คูบ่า โอ้สีไข่เยี่ยวม้าครับเล็บดิว่ามันซิกเลยเนาะ
เอออันเดียวกันแหละ โอ้ยามันบ่เป็นหยัง
เอ้า มันบ่ปาดบ่ได้ติ
อืม อู้
อืม มึงนู้นพุ่น
อู้เยี่ยมเยี่ยมเลยวะ
เออของแท้เนาะ อ่ะปาดไข่เยี่ยวม้าใส่ก่อนครับปันเห็นเป็นตำเส้นเล็กไข่เยี่ยวม้า
ตำเส้นเล็กไข่เยี่ยวม้ายามเที่ยงแบบเค็งเค็งแมนแมน
เอ้าโมเมน ตัวสิได้แต่ละนี่แต่ว่าเว้าไปมึงนึงจักรอบบ่
สามรอบเองวะ
บ่บ่คือกันเนาะ
เออ
อ่ะอันนี้สิเป็นบรรยากาศยามเที่ยงครับตำเส้นเล็กไข่เยี่ยวม้ายามเที่ยง ที่จริงก็เป็น น้ำส้มตำกับเครื่องส้มตำนี่แหละเนาะ
แม่น
เอามาใส่กับไอ้เส้นเล็กที่ลวกไว้แล้ว
แม่น
มาค้นใส่กันไข่เยี่ยวม้ากับมาโปะหน้า
อืม
อืมขนมอึ่งมาใส่สิเป็นอิหยังบัดน่ะ
ตำอึ้งแหละเส้นเล็กแหละ
ตำเส้นเล็กอึ่ง
เออ
ขนมปูมาใส่ด้วยมันเนาะ
ตำเส้นเล็กปู
เออเนี่ยนี่แหละมา
เบิ้งคิดเบิ้งจน
มาครับบรรยากาศยามเที่ยงมีหอนหอยด้วยเพื่อน
อู้ โอ้มันคือเป็นจุ่มเป็นจุ่มใช่ปะ อืม
ไม่ได้จุ่มหรอกแต่ม้วนใส่นะ
อืม อืม
อืม อืม เขาท่าดิเหรอ
นะ
บรรยากาศบรรยากาศยามเที่ยงแบบนี้
อืม
มันต้องใส่แบบ ยังไง
อืมแม่ต้องไปพี่จังเลย
จวดๆจังหน่อยเนาะ อืม
จะบอกไปข้าวแล้วพี่จังเลยก่อนใช้
หืม บอกไม่ค่าเฮ็ดน้ำจิ้มจังหน่อย
บอก บอกบอกพี่กับใช่ยังไง
สอง ถือคนละหน่วยเด้อสนุก มาครับอ่ะ ให้เยอะมาก
ต้องลองกินกับน้ำกันเบิ่งด้วย
อืม อืม
โอ้ย เบิ่งนะใส่คำยังไงที่ด้วยเหรอ
อ๋อ โอ้
หืม
เนี่ยบ่ต้องเข่าเลยครับเพราะว่า เส้นกับบ่แล้วเนาะ
อืม
อืม คือว่าอย่างเงี้ย
เป็นคล้ายๆบอกบ่ถึงว่าต้องกินกับไข่เยี่ยวมาแซ่บ
อืม ถ้าไข่กับผัดหมี่
อืม
ผัดหมี่แต่ว่า มีส้มตำอะน้ำส้มตำอะมาตัด
อืมเป็น คล้ายๆเขากินตำบักหุ่งกับผัดหมี่นี่ไหม
เป็นไงนะ อืมบ่ต้อง
แม่นบ่
ในคำเดียว
เออ
อืม แม่นละแม่นละ คือบ่ต้องเอาหยังมากลับดิ
อืม
คำเดียวสิได้เป็นสองรสชาติ
ไม่ใช่ไข่เยี่ยวมาดึกกว่าไปเลย
อืม
อืม
ซิกอยู่เนาะ
อืม
อืม
โอ้สงสัยมื้อแลงข่อยจะได้ซื้อไปเฮ็ดกินด้วย
คักอยู่แม่นบ่
อืม ต้องใช้ใช้ไข่เยี่ยวม้าครับ
อัน คือ มื้อแลงนี่สิเป็นอิหยัง น่าจะเป็น บ่บ่บ่ต้มเป็ดเอี้ยนก็สิเป็นผัดกะเพราเอี้ยนเนาะ
แม่น
ผัดเผ็ดเอี้ยน ก็อยากต้มเป็ดอยู่อยากซดน้ำส้มๆอยู่
จะมีเมนูมาไหมอีกก็
อิหยัง ไข่เยี่ยวม้า
หัวซอสสีใส่ไข่อะ
อืม
เดี๋ยวปน
ป่นไข่เยี่ยวม้า <laughs> โอ้สิบ่เก่งโพดบ่เหรอ
เออ <laughs> ไข่ธรรมดากับปนแล้วต้องเจอเยี่ยวมาดิบ้านเนี่ย
อืมงอหอดไข่เค็มติ
เออ
ลองดูเถอะ ของแท้
มันเป็นจุ่มเนี่ย
เอาอีหลีนี่ เอาข้าวปุ้นมาซั่วใส่อย่างน้อยสิคักอยู่เนาะ
อืม
อืม ไอ้ก็เคลียร์มาไว้ฟังไอ้ดิ ครับ
มันเก่งใจเบื่อ
คนละเครื่อง
มันบ้านฮะ แบบสมานฉันท์กันน้องจะเอาฟังนี่ไอ้เอาฟังนี่
อันนั้นสันไก่ได้ไข่เหลืองน้ำเนี่ยไหมล่ะ
นั่น ถูกต้องโอ้
อ่ะสำหรับ มื้อหน้า ผู้ใดอยากเฮ็ดอีหยังแบบเคียงๆอีกก็ว่ามาเบิ่งเนาะ
แม่ม
สำหรับมื้อแลงมี เอาง่ายๆคือมีปลาไหลแต่ว่าพี่น้องอยากเฮ็ดอีหยังกับปลาไหลก็ ลองว่ามาเบิ่ง
อืม
อยากให้ปลาไหลนี่เป็นเมนูแบบใดก็ว่ามาเบิ่ง
อืม
เดี๋ยวจะจัดให้แบบเคียงๆคือเก่าแหละครับสำหรับมื้อนี้ไปละ ภาคเที่ยงสุดยอดดู
สุดยอดแบบจะบอกไว้กันเลยเดียว
สุดเป็นสุดแข้งเป็นแข้ง
อืม
อืมแห้งหน่อยอยู่ใครอยู่มาน
ยังว่านี่แหละ แม่งขนาดซื้อมาจากสามแพ็ค